สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว G-Shock GBA เก้าร้อย เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ G-Shock เรือนนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะฮะในตระกูล G-Squad นะครับ ซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่ทำมาเพื่อคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ โดยที่จะมีฟังก์ชันเนี่ยเกี่ยวกับการออกกำลังกาย หรือว่าการนับแคลอะไรพวกนี้ซ่อนอยู่ไว้เพียบเลยนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าแตกต่างกับ G-Shock ทั่วไปนะที่เน้นแค่จับเวลาเท่านั้นนะครับ โดยที่เรือนนี้ก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับ G-Shock ที่ผ่านมาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากหน้าตาภายนอกก่อนนะครับ ยังไม่พูดถึงฟังก์ชันอะไรมากนะครับ ตัวนาฬิกาตอนแรกออกมาเนี่ยมีให้เลือกสีสีนะครับ ก็จะมีสีขาวตัวนี้ สีดำสองสีนะครับที่แบบมันจะเป็นดำล้วนกับดำเหลือบม่วงนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นออกสีส้มๆแดงๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยขอเริ่มจากสีขาวก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นสีที่แบบน่าจะดูเรียบร้อยแล้วก็ดูแบบมี contrast จัดที่สุดละเรือนหนึ่งนะครับ เริ่มจากดีไซน์ของหน้าปัดภายในก่อนนะฮะ หน้าปัดภายในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน G-Shock ที่ค่อนข้างจะอ่านค่าได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราไปเทียบเทียบกับรุ่นที่ผ่านๆมานะครับ คือ G-Shock เนี่ยจะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่หน้าปัดมันจะแบบค่อนข้างจะรกแล้วก็มี detail เยอะนะฮะ แต่เรือนนี้ค่อนข้างคุมโทนมาแบบหน้าปัดเป็นสีดำๆนะ แล้วก็เข็มเนี่ยมีสีขาวแบบเด่นชัดเจนดีมากเลยนะครับ แล้วก็บนเข็มเนี่ยมีแต้ม lume มาให้ด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมเวลาอ่านค่านะฮะ ถ้าเกิดเรามองจากเข็มอย่างเดียวนะ ถือว่าอ่านได้ง่ายมากๆแล้วนะครับ ไม่ได้แบบลำบากอะไรเลย เพราะว่าตัว marker เนี่ยมันก็จะมีการเคลือบเงานะครับ มีการสะท้อนแสงแบบนี้มาด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าที่มืดนะครับ แล้วรู้สึกว่าตัว lume เนี่ยมันไม่พอนะฮะ เราสามารถกดเปิดไฟที่ปุ่มขวาบนตรงนี้ได้นะครับ พอกดเสร็จปั๊บเนี่ยไฟเนี่ยจะขึ้นมาค่อนข้างสว่างมากนะ คือถ้าเกิดจากแสงปกติเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นนะฮะว่าไฟมันสว่างแค่ไหน แต่ถ้าเกิดแบบมืดๆนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าไฟเนี่ยช่วยในการอ่านค่าได้เยอะมากนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่า G-Shock หลายๆเรือนนะฮะที่ผมเคยแซวๆไปอ่ะ บางทีนะเปิดไฟปั๊บเนี่ยอ่านค่ายากกว่าตอนปิดไฟอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำไฟได้ดีแล้วนะครับ อ่านได้ง่ายดี ส่วนด้านในหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันจะมีจอทั้งหมด สาม จอหลักๆนะฮะ จริงๆจะบอกว่าเป็น สี่ จอก็ได้นะครับ ก็คือจะมีด้านล่างอันนึงนะฮะใหญ่ๆเลย อันนี้เอาไว้เป็นแสดงผลหลักนะครับ แสดงตัวเลขแสดงการนับก้าวนับแคลอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนนี้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นจอแบบเล็กๆเลยที่เอาไว้บอกโหมดนะฮะ เรื่องของ alarm เรื่องของการตั้งนาฬิกาปลุกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนซ้ายเนี่ยมันจะมีจอวงกลมเล็กๆแบบนี้ อันนี้มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหลักวินาทีนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องที่เอาไว้แสดงสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อกับแอปบนสมาร์ทโฟนนะฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยตรงนี้ขอพูดถึงก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันหลักฟังก์ชันหนึ่งเลยของเรือนนี้นะครับ นั่นคือฟังก์ชันที่เอาไว้บอกว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันหนักหนาหนักหน่วงแค่ไหนนะครับ คือตรงช่องตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีแถบด้านบนนะฮะโค้งๆนะ มันจะสามารถแสดงเลเวลของการออกกำลังกายเนี่ยออกมาได้ ห้า ระดับ ถ้าเกิดเราแบบเหมือนแบบเดินเบาๆออกกำลังกาย soft ๆเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่ขีดเดียว แต่ถ้าเกิดเราแบบเริ่มเดินเร็วนะครับ เริ่มมีการ movement มากขึ้น มันก็จะขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จนไปถึงแบบถ้าเกิดเราวิ่งนะครับออกกำลังกายแบบจัดเต็มหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาตรง max ตรงนี้นะครับเป็น ห้า ขีด ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการวัดระดับให้เรารู้นะครับว่าตอนเนี้ยที่เรากำลัง cardio ออกกำลังกายอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันอยู่เลเวลไหนนะฮะมัน burn มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าเรือนนี้ทำได้ดีนะฮะส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปอันที่แบบมันน่าสนใจจริงๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าเรื่องการตั้งค่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบน YouTube นะครับก็จะมีหลายๆ Channel เนี่ยทำคลิปสอนตั้งแบบละเอียดมาแล้วนะฮะยังไงเนี่ยลองเอาชื่อรุ่นเนี่ยไป search ดูได้นะครับสำหรับการตั้งค่าเชิงลึกนะฮะแต่ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับแล้วก็น่าจะกดใช้งานบ่อยอ่ะก็คือเรื่องของการแสดงผลการนับแคลนับก้าวทั้งหลายนะฮะคือนาฬิการุ่นนี้จริงๆก่อนหน้านี้นะฮะมันจะมีตระกูล จี บี เอ แปดร้อย ใช่ไหมครับแล้วตรงนั้นเนี่ยมันจะมีปุ่มด้านล่างตรงนี้เป็นปุ่มวงกลมนะฮะซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีปุ่มวงกลมด้านล่างละมันจะเป็นปุ่มวงกลมที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้แทนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเขียนว่า Display เป็นการเปลี่ยนค่าหน้าจอตรงนี้นะฮะให้แสดงผลในหมวดของการนับก้าวนับแคลต่างๆนะครับเช่นผมกดมาทีนึงนะหนึ่งที ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า เค เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับเป็นกิโลเมตรนะฮะซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นการบ่งบอกแหละว่าเราอะเดินไปได้กี่กิโลเมตรแล้วนะฮะก็เหมือนการนับก้าว Smart Watch ทั่วไปเลยนะครับกด Display อีกทีนึงเนี่ยก็เป็น เค ซี เอ แอล นะครับกิโลแคลนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นการนับแคลของวันนี้แหละว่าเรา burn ไปเท่าไหร่แล้วนะฮะซึ่งตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสามารถไปดูได้ในแอปด้วยเหมือนกันนะครับเขาจะมีแอปให้ sync ได้ด้วยนะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งเนี่ยเป็นการนับ step นะครับวันนี้ก็ศูนย์ step อยู่ยังไม่ได้เดินไปไหนนะฮะแล้วก็กดอีกทีนึงเนี่ยก็กลับมาเป็นหน้าจอดูเวลาปกติอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหลักๆเลยนะฮะที่คนที่แบบใช้ Smart Watch เนี่ยก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เหมือนกันนะที่ G-Shock หน้าตาแบบดูเป็น G-Shock จริงๆอ่ะจะสามารถมีฟังก์ชันพวกนี้ได้ด้วยนะครับคนที่แบบชื่นชอบ G-Shock อ่ะแล้วก็กำลังอยากจะได้นาฬิกา Smart Watch ด้วยนะผมว่ารุ่นนี้ออกมาตอบโจทย์ตรงนั้นได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูกันรวดเร็วนิดนึงนะครับพอเราอยู่ในหน้าเมนูปกติแล้วนะฮะเรากดที่โหมดเนี่ยเปลี่ยนไปปั๊บเนี่ยก็จะเป็น stop watch นะครับอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นหน้า record นะครับแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยเป็นการจับเวลาถอยหลังนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ย ดี ที เนี่ยก็คือโหมด dual time ดูเวลาประเทศที่สองนั่นเองนะครับก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะฮะว่าเวลาที่สองเนี่ยเราจะดูของประเทศอะไรอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโหมดนาฬิกาปลุกนะฮะแล้วก็กลับมาที่โหมดปกติละซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะฮะของเรือนนี้ที่ต้องพูดเลยนะครับคือมันเป็นนาฬิกาที่สามารถแจ้งเตือน noti เราได้ด้วยนะฮะซึ่งเวลาเราซื้อนาฬิกาเรือนนี้มานะครับเราจะต้องโหลดแอปก่อนนะชื่อว่า G-Shock Move นะครับโดยที่พอเรา sync นาฬิกาเข้าไปแล้วใน G-Shock เนี่ยมันจะมีให้เรากดนะฮะว่าจะส่ง noti เนี่ยจากมือถือมาที่ตัว G-Shock ไหมนะครับผมก็โอเคตกลงไปเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยและหลังจากนั้นเนี่ยเวลามันมี notification ต่างๆนะครับจากแอปจากอีเมลหรือว่าจากทุกแอปเลยอะที่มือถือเราจะ noti นะครับมันจะมีการส่งเสียงปี๊บอะเตือนเรานะครับแล้วก็จะมีรูปไอคอนเนี่ยอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มันก็จะส่งเสียงแบบเสียงประมาณอย่างนี้แหละนะครับปิ๊บปิ๊บเหมือนตอนที่เรากดนี่แหละ มันก็จะเป็นฟังก์ชันการเตือนที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ แต่ในการใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะเหมาะกับสถานที่ในบ้านหรือว่าในที่ที่แบบมันมีเสียงรบกวนเราได้นะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ไปออฟฟิศเนี่ยแล้วเราเปิด noti ไว้นะฮะ มันก็จะแบบปี๊บทั้งวันเลยอะเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้มันไม่ได้มีระบบสั่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะส่งเสียงอย่างเดียวนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเอาไปในที่ที่แบบต้องการสมาธินะครับ มันจะแบบรบกวนชาวบ้านมากๆนะครับ ก็จะแบบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่นั่นนะฮะ ยิ่งสมัยนี้นะ ใครมี ไลน์ มี Facebook นะครับ เด้งกันทั้งวันนะฮะ อันนี้ก็จะแบบโอ้โหรบกวนสุดๆเลยนะครับ ก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดอยู่สถานที่ที่แบบเป็น Public จริงๆ หรือว่าที่สาธารณะเนี่ย ก็ปิด noti ไว้จะดีกว่านะฮะ อ๋อ แล้วมันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะที่ผมว่าเจ๋งมากเลยก็คือโหมดหามือถือนะครับ คือสมมุติว่าพอเราเชื่อมต่อบลูทูธกับนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะฮะ และแบบใส่นาฬิกาไว้บนข้อมือนะ แล้วหามือถือไม่เจอนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ค้างไว้สักประมาณ สาม วินะครับ แล้วหน้าจอด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าไฟล์ขึ้นมา และมือถือของเราเนี่ยก็จะส่งเสียงร้องแบบดังเลยนะครับ เหมือนเป็นการแบบมีลิงโทนเข้าอ่ะ แล้วเราก็จะหามือถือได้โดยง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ผมว่าทำได้ดีมากนะครับ เจ๋งมากเลย ฟังก์ชันรวมๆของเรือนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นอะไรที่โอเคเลยแหละสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่แบบใส่ออกกำลังกาย หรือว่ามาช่วยนับก้าวนับแคลเรานะครับ ส่วนของขนาด case size เนี่ยเรือนนี้ตอนแรกนะครับผมดูจากในรูปก็เดาว่าโหคงจะใหญ่โตมโหฬารนะฮะ แต่วัดออกมาจริงๆเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดห้า มิล ซึ่งถือว่าแบบไม่ได้ใหญ่นะ ถ้าเกิดเทียบกับ G-Shock ทั่วไปนะครับ G-Shock ทั่วไปนี่แบบหนักหนากว่านี้เยอะเลยนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยอาจจะกว้างสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าวัดจากตัวที่สายมันยื่นมามากที่สุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก มิลนะฮะ มาดูส่วนของสายกันต่อเลยนะฮะ สายเนี่ยก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่มีความต่อเนื่องจากเคสดีมากนะครับ คือรุ่นนี้มันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะ ตรงที่มันจะมีช่องตรงนี้ ซึ่งผมก็เดานะว่าเขามีการเว้นไว้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ เพราะว่านาฬิกาสไตล์เนี่ยมันก็น่าจะใส่ใช้งานตอนแบบไปวิ่งหรือว่าไปออกกำลังกายที่มีเหงื่อเยอะๆอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเขาเปิดช่องระบายมาแบบนี้ปั๊บนะ ก็แน่นอนว่าเวลาวิ่งเนี่ยแล้วลมมันพัดเข้ามานะครับ ก็จะเย็นข้อมือมากขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็ดีไซน์อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่า G-Shock ทำได้ดีมากนะครับ เหมาะกับเป็นนาฬิกาวิ่งมากๆเลยเนี่ย ก็คือที่รัดสายตรงนี้นะครับ คือที่รัดสายเนี่ยจะเห็นว่าด้านในมันจะมีแบบเหมือนเป็นติ่งลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาเอาไว้ในการ snap กับรูทั้งหลายเนี่ยของตรงช่องที่มันอยู่ปลายสายแบบนี้นะฮะ เหมือนนาฬิกาวิ่งเลย นาฬิกาวิ่งหลายๆเรือนเนี่ยมันก็จะมีที่ล็อกสายตรงนี้ทำให้ตัวปลายสายเนี่ยมันไม่สามารถจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่แบบเออเขาทำมาได้แบบเข้าใจคนที่แบบจะใส่นาฬิกาวิ่งจริงๆอ่ะ ส่วนภาพรวมอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเหมือน G-Shock ทั่วไปเลยนะครับ แทบไม่ได้ต่างอะไรกับ G-Shock รุ่นที่แบบฮิตๆกันเลย ดูไม่ออกเลยว่าเป็นนาฬิกาวิ่งอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ กลายเป็นว่าใส่ได้แบบค่อนข้างจะพอดีเลยนะ ใส่แบบรูรองสุดท้ายด้วยนะครับ ยังสามารถขยับได้อีกนะฮะ แล้วก็ตอนร้อยสายเนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมชอบมากเลยตรงที่ ปลายอ่ะมันไม่ได้ยื่นมากนะครับ ซึ่ง G-Shock เนี่ยทีแรกผมจะกลัวมากๆเลยเรื่องของปลายสายอ่ะที่แบบมันจะแทงตานะฮะ เหมือนอย่าง Casio Duro อะไรอย่างเงี้ยแบบแทงตาดูไม่สวยงามเลย แต่พอเรือนนี้ขึ้นข้อนะครับออกมาแบบโอเคมากอะถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าตัวปลาย lug อะมันกางบนกางล่างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็นาฬิกา G-Shock อะคงไม่มีใครซีเรียสเรื่องมันกางอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแบบมันก็กางทุกเรือนนะครับ แม้แต่เรือนเล็กๆ มันก็ยังกางอยู่ดีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เป็นสไตล์เป็นเอกลักษณ์มากๆของ G-Shock อยู่แล้ว สไตล์ oversize แบบนี้นะฮะ ส่วนการใส่ใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้ำหนักโอเคนะครับ ถึงแม้มันจะยังแบบไม่ได้เบาเวอร์เหมือนกับรุ่นบางรุ่นนะฮะของ G-Shock ที่แบบมันเน้นเบาจริงๆอะแต่ก็ถือว่าเบามากๆละถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับพวก Smart Watch สำหรับการวิ่งจริงๆนะ ต้องบอกว่าอันนี้ยังหนักกว่าอยู่นะครับ พวก Smart Watch จริงๆเนี่ยพวกนั้นมันจะบางแล้วก็เบากว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็สายเนี่ยพวกของ Smart Watch มันก็จะนิ่มกว่านะ อันนี้ก็ถ้าเทียบกันตรงๆเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะสู้ได้นะครับ เพราะว่าวัสดุของ G-Shock เนี่ยมันก็ยังเป็นเรซินที่เนื้อมีความเหนียวมีความแข็งแรงอยู่ เพราะว่า G-Shock แน่นอนว่าก็จะเน้นเรื่องแรงกระแทกเน้นเรื่องความคงทนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับ Smart Watch ที่แบบเน้นความเบา เน้นการแบบเอาไปวิ่งด้วยจริงใส่แบบไม่รู้สึกจริงๆเนี่ยอันนี้ก็จะต่างกันไปประมาณนึงนะครับ มันจะรู้สึกนิดหน่อยนะว่ามีนาฬิกาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเท่าที่ผมลองดูนะฮะ ผมเคยเอาไปลองเดินเอาไปใส่แบบเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะไรแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ถ่วงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่แบบเอาไปใส่ใช้งานจริงได้อะไม่ได้รู้สึกว่ามันเพิ่มน้ำหนักในการวิ่งหรือว่าทำให้เราเมื่อยอะไรนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะ อันนี้สอบผ่าน โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าตอบโจทย์คนจาก สอง กลุ่มได้แบบดีมากๆนะฮะ ทั้งกลุ่มคนที่ชอบนาฬิกาสไตล์ G-Shock นะครับ หน้าตา Sport แฟชั่นมากๆนะฮะ และคนที่แบบกำลังมองหานาฬิกาวิ่งนาฬิกาออกกำลังกายที่แบบมันนับก้าวได้แจ้งเตือนเราได้แบบมี noti เข้านาฬิกามาก็สามารถปี๊บบอกเราได้นะฮะ เรือนนี้ก็เรียกว่าเป็น two in one เลยที่สามารถทำได้ทั้ง สอง ฟังก์ชันเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยดูแบบโอเคมากอะ่ะ ใครที่เบื่อๆนาฬิกาวิ่งนาฬิกานับก้าวแบบเดิมนะครับ เรือนนี้น่าจะแบบเป็นหนึ่งใน choice ที่ดีมากๆ ได้ feeling ความลุยความ Sport มากขึ้นด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ราคาเรือนนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะ ไม่ได้แพงเลยนะ ถือว่าเอาจริงๆนะครับ ราคานี้นะถูกกว่า Smart Watch แบบหลายๆยี่ห้อเลยด้วยซ้ำนะครับ ยังไงลองไปหาซื้อได้ใน Shopee Lazada ได้เลยนะครับ ตอนนี้แบบเพิ่งออกมาเลยมีขายหลายร้านเลยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ